โครงการ TreeCondo Sukhumvit ห้าสิบ เป็นคอนโดมิเนียม Low Rise ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ ที่โดดเด่นในเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชเพียง สามร้อย เมตร หรือเดินเพียง สาม นาทีเท่านั้น โครงการยังอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึง สอง แห่ง ทั้งทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรา และทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่หนึ่ง รวมไปถึงการเชื่อมต่อไปยังถนนได้หลายเส้น ทั้งสุขุมวิทชั้นใน และถนนทางรถไฟสายเก่า ที่สามารถใช้เป็นทางลัดไปยังถนนกล้วยน้ำไทยพระรามสี่ หรือออกถนนสรรพวุธบางนา ใกล้ๆโครงการบริเวณปากซอย มีโลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวัน ส่วนบริเวณใกล้เคียงจะมีโรงหนังและคอมมูนิตี้มอลล์ที่มีแผนจะเปิดตัวในอนาคต โดยศักยภาพทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้า และใกล้แหล่งจับจ่ายใช้สอย ปัจจุบันในซอยนี้จึงมีคอนโดในเมืองชั้นดีเกิดขึ้นหลายโครงการ เพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มคนที่มองหาที่อยู่อาศัย โดยเน้นความสะดวกสบายในเรื่องการเดินทาง สำหรับโครงการ TreeCondo Sukhumvit ห้าสิบ พัฒนาโดยบริษัท บิ๊ก ทรี แอสเสท จำกัด ภายใต้แนวคิด Simply Luxury Condominium มีจำนวนห้องพักอาศัยทั้งโครงการเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด ยูนิต ให้ความเป็นส่วนตัว โดยมีพื้นที่จอดรถรวมจอดซ้อนคันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับโครงการประเภทเดียวกัน โครงการมีห้องพักให้เลือก สาม แบบ คือ แบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาด สามสิบสองถึงสี่สิบสอง ตารางเมตร แบบ หนึ่งบวกหนึ่ง ห้องนอน ขนาด สี่สิบเก้าถึงหกสิบสอง ตารางเมตร แบบ สอง ห้องนอน ขนาด หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบหก ตารางเมตร โดยราคาขายเริ่มต้นของห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาด สามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร อยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท โครงการวาง layout โดยใส่ใจในทุกรายละเอียด ทุกพื้นที่ใช้สอย เพื่อให้เกิดประโยชน์และความคุ้มค่ามากที่สุด สำหรับห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอน และ หนึ่งบวกหนึ่ง ห้องนอน จะกั้นส่วนของห้องนอน และห้องนั่งเล่น ด้วยประตูกระจกบานเลื่อน ที่สามารถเปิดเพื่อให้ห้องโปร่งโล่ง หรือปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวก็ได้ แถมยังช่วยประหยัดการใช้เครื่องปรับอากาศได้อีกด้วย จุดเด่นของห้องชุดคือ เป็นห้องแบบ fully furnished ที่คัดสรรคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำ เครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ และหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ช่วยประหยัดพลังงาน พร้อมวอลเปเปอร์และผ้าม่านจากแบรนด์พาซายา นอกจากนี้โครงการยังจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างครบครัน เทียบเท่าโครงการคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ โดยพื้นที่ชั้น สอง จะมีทั้งสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ พร้อมจากุซซี่ ห้องฟิตเนส และที่ดาดฟ้าจะมีสวนลอยฟ้า พร้อม jogging track ลิฟต์แบบล็อกชั้น digital door lock รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ สำหรับท่านที่กำลังหาคอนโด low rise คุณภาพดี คุ้มค่าคุ้มราคา มีความเป็นส่วนตัวสูง และ Facility ครบแบบโครงการใหญ่ ในทำเลที่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าและจุดขึ้นลงทางด่วน เหมาะกับการซื้อไว้อยู่อาศัย และลงทุนเพื่อปล่อยเช่า สามารถแวะชมโครงการหรือติดต่อได้ที่ โทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรีคอนโด ดอท คอม